ไลฟ์แล้วค่ะ
เรายังไม่เห็นเลยว่า <laughs> เอฟเมันโพสอะไร <laughs> เรียเลย <laughs> ปวดหัวแบบนั้น
โพสเฟซไง
ฮะ
โพสเฟซไง
ไม่เห็น
เลยไม่เห็น
ไม่ไปหาส่องเขาไปเรื่อยแหละตรงไหน
แก
มีอคติผมก็มาส่อง เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วไม่สุดแล้วแต่เขาแล้ว อยากให้เด็กได้ตังค์เฉยเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ สวัสดีตอนเที่ยงที่กรุงเทพแล้วก็บ่ายโมงตรงที่ ไหหนานครับ ที่กำลังชมอยู่นี้เป็นการแข่งขันเทคบอลชายหาดประเภทคู่ชายนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนนะครับ ทีมชาติไทยก็ประกอบทีมด้วยพระพงษ์เดชเจริญนะหรือว่าต้นราชนาวีจับคู่กับอุเทนกู้เขียวหรือว่าอาร์ตท่าเรือนะครับ เป็นการแข่งขันในเซตที่1ครับตอนนี้ ก็อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับประเภทคู่ชายเรา วันนี้ลองมาใส่รองเท้าเล่นดูนะครับก็ ดูว่าจะ ออกแนวไหนนะครับแต่ว่าประเภทคู่ชายน่าจะเล่นง่ายกว่าประเภทเดี่ยวชายนะครับ ดังนั้นเวลาการสัมผัสบอลถ้ามีรองเท้าน่าจะ มีความแม่นยำมากกว่านะครับ แต่การเคลื่อนที่ ต้องดูว่าการเคลื่อนที่จะมีความคล่องตัวเหมือนกับไม่ใส่รองเท้าหรือเปล่าแต่ว่าประเภทคู่ค่อนข้างที่ จะเหนื่อยน้อยกว่าประเภทเดี่ยวการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวน่าจะใช้น้อยกว่าประเภทเดี่ยวนะครับ ก็ลองชมดูนะครับ สำหรับตอนนี้เราอยู่ที่ หว่านหนิงนะครับ มณฑลไหหนานประเทศจีนนะครับ การแข่งขันเทคบอลชายหาด Beach Teqball International Cup นะครับ ปี 2025 นะทีมชาติไทยตอนนี้นำอยู่ที่ 3-1 เสิร์ฟลูก 2 ด้วยลูกหัว จีน โอ้โหชงเองแล้วกินเอง โอ้ถือว่าทำได้ดีครับ สำหรับ นักกีฬาเทคบอลทีมชาติจีน รองเท้าสีส้มถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ เริ่มต้น
มันต้องเวียงไปเลย แต่มันรับง่ายมันขามันตายอยู่แล้ว
เล่น เทคบอล ลูกนี้เป็นเอ็ดบอลนะครับผู้ตัดสินบอกว่าเป็นเอ็ดบอล จะได้เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1นะครับ พักพงษ์เดชเจริญ คะแนนนำที่ 3-2 โอ้พยายามจะแก้ไขแต่ว่าลูก ไม่ดีนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำไป 4-2 งานนี้ก็ถือว่าเป็น Pre Asian Beach Game ดีกว่านะครับเนื่องจากว่า ปีหน้า Asian Beach Game จะ จัดทำการแข่งขันที่ ประเทศจีนนะครับ โดยมีเทคบอลชายหาด ร่วมชิงเหรียญด้วยนะครับสำหรับปีหน้าประมาณเดือนเมษายนนะครับ FC ท่านใดก็ สนใจกีฬาเทคบอลชายหาดลองศึกษาแล้วก็ลองฝึกดูนะครับ ก็บางครั้งการเล่นอาจจะต่างกับประเภทใน indoor ก็ได้นะครับเนื่องจากว่า เราต้องเล่นในบนผืนทรายแล้วก็ เล่นริมทะเลค่อนข้างที่มีลมและแดดค่อนข้างที่จะจัดนะครับ
No, no. เสียบอลบอลบอล No บอลบอล
ผู้ตัดสินก็ ตัดสินว่าเป็นลูกล้ำแดนแต่จริงๆแล้ว ลูกล้ำแดนคือต้องจุดยืนห้ามเหยียบเส้น
Yeah.
จุดยืน ห้ามแล้วก็การเล่นลูก จุดกระทบห้ามเลย เน็ตกึ่งกลางนะครับ เมื่อกี้ผู้ตัดสินก็ อาจจะเป็นผู้ตัดสินใหม่นะครับเห็นว่าแขนหรือว่าลำตัวเราเลยพวกเขาเลยจับว่าเป็นลูกล้ำแดนจริงๆแล้ว ลูกล้ำแดนคือ1ห้ามเหยียบเส้น2ลูก ที่สัมผัสต้องห้ามเลย เน็ตกึ่งกลางนะครับ ลูกนี้ถือว่าโอ้ถือว่าทำได้ดีแก้ไขด้วยลูกอกกลับมาเป็นเท้าขวาของอูเทนกู้เขียว ก็สังเกตดูนะครับ นักกีฬาทีมชาติไทยก็ประกอบทีมด้วย ถนัดซ้ายธรรมชาติ1คนถนัดขวาธรรมชาติ1คนในประเภทคู่เนื่องจากว่า กติกาของเทคบอลว่าไว้ว่าการตีโต้ห้ามซ้ำท่าเดิมนะครับอย่างสมมติว่าถ้าพงษ์เดชเจริญแปรซ้ายไปแล้ว จีนรับกลับมาได้จะเล่นเท้าซ้ายอีกครั้งหนึ่งไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการประกอบทีมของทีมชาติไทยก็จะมีเท้าซ้ายธรรมชาติและเท้าขวาธรรมชาติอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ เปิดซ้ายชงขวาลูกนี้พระพงษ์ใช้เท้าซ้ายมากลับมา จะต้องเล่นลูกเข่ากลับไปนะครับลูกเมื่อกี้ ลูกนี้เหยียบเส้นชัดเจนนะครับเป็น illegal attack เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น8-4 จะกลับ มาที่ทีมชาติไทยได้เสิร์ฟนะโดยอาร์ตท่าเรือนะครับ หรือว่าอุเทนกู้เขียวนะครับ คะแนนนำอยู่ที่8-4 เป็นการแข่งขันในเซตที่1ที่กำลังชมอยู่นี้รอบแรกของทั้ง2ทีมนะครับ สำหรับทีมชาติไทยแข่ง แมตช์นี้เสร็จปุ๊บ ก็ อีกครึ่งชั่วโมงจากนี้ก็จะแข่งต่อเลยนะครับพบทีมชาติจีนเหมือนกันนะครับ เปิดขวาชง ลูกนี้ปาดไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มของจีน ตามมาอยู่ที่5-8เทคบอลชายหาดถือว่าเป็นการจัดครั้งแรก ในเอเชียดีกว่านะครับเนื่องจากว่า ในเอเชียเรายังไม่เคยจัดเทคบอลชายหาดนะครับ จัด เทคบอล indoor นะครับ วันนี้ปาดไปจีนยังรับขึ้นมาได้แล้วพยายามจะแก้ไขแต่ไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น9-5โอ้ตอนนี้ที่ จีนเวลาบ่ายโมงตรงนะครับโอ้แดดค่อนข้างที่จะ ดีกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานค่อนข้างที่จะจัดมากครับ โอ้พอบอกว่าแดดเมื่อวานจัดวันนี้ตอนนี้เริ่มมาแล้วครับแดด ค่อนข้างที่จะจ้านะครับสำหรับแดดที่ อ่าว วานหนิงนะครับ มณฑล ไหหนานนะครับที่กำลังชมอยู่นี้ครับเราอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ สำหรับพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของทำการแข่งขันนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ ก็ รายการนี้จัดในประเภท เดี่ยวชายแล้วก็คู่ชายนะครับมีแค่2ประเภทนะครับถือว่าเป็น ลักษณะเป็นการสาธิตดีกว่านะครับหรือว่า Pre Asian Beach Game โอ้เป็น double fault เป็นแต้มของจีนตามมาอยู่ที่6-9 ยังเป็นเกมเสิร์ฟของอาร์ตท่าเรือนะครับ 9-6 ลูกนี้เสิร์ฟเป็น edge ball ครับ edge ball ก็หมายถึงว่าเสิร์ฟแล้วถูกขอบโต๊ะนะครับ ต้องเสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1นะครับ ตรงนี้เสิร์ฟดีโอ้โหจีนเปิดไม่ขึ้น ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 10-6 ครบ4คะแนนจะกลับมาที่ ทีมชาติจีนจะได้เสิร์ฟนะครับ ก็จะมี ล็อกละ4คะแนนนะครับสำหรับกีฬาเทคบอล กติกาทั้ง indoor และ ชายหาดเหมือนกันทุกอย่างนะครับสำหรับกีฬาเทคบอลนะครับ จีนพยายามจะแก้ไขโอ้โหค่อนข้างที่จะยากนะครับการเคลื่อนที่ ของแต่ละคนถ้าลูกห่างตัว 2-3-9 นี่ โอ้ถ้าไม่มีความเร็วจริง คงจะ ถึงลูกค่อนข้างที่จะช้าไปจังหวะหนึ่งนะเพราะฉะนั้น เทคบอลชายหาดน่าจะใช้พละกำลังค่อนข้างที่จะมากนะครับ ขออีกแต้มเดียวครับเซตแรกเรานำอยู่ที่ 11-6 เป็นการแข่งขันในเซตที่ 1 ประเภทคู่ชายนะครับ รอบแรก ของทั้งสองทีมนะครับ โอ้โหลูกนี้ปาดลงไปเป็นแต้มของทีมชาติไทยชนะไปก่อนในเซตที่ 1 12-6 ก็ต้องใช้เวลาพัก1นาทีนะครับ เวลาพักระหว่างเซต และ การขอเวลานอก จะให้เวลาแค่1นาทีนะครับสำหรับกติกาเทคบอล การขอเวลานอกจะ ขอได้ทีมละ1ครั้งต่อ1แมตช์นะครับกีฬาเทคบอลดังนั้นต้องใช้เวลานอกให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับสำหรับกีฬาเทคบอล เวลานอกก็จะ1นาทีแล้วพักระหว่างเซตก็จะ1นาทีนะครับแล้วก็ การ warm up ของทั้งสองทีมต้อง warm up พร้อมกัน ก็1นาทีเหมือนกันนะครับนี่กติกาพื้นฐานง่ายๆของกีฬาเทคบอลนะครับ ทักษะเบื้องต้นของกีฬาเทคบอลที่ ถ้าใครที่เริ่มฝึกนะครับก็ อันดับแรก1นักกีฬา1คนจะซ้ำทักษะเดิมของตัวเองไม่ได้นะครับ สมมุตินะครับสมมุติเราแปรขวาเสร็จปุ๊บแล้วเราแปรขวาซ้ำอีกครั้งหนึ่งถือว่าผิดกติกานะครับแต่ถ้าเราแปรขวาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาแปรซ้ายแล้วกลับมาแปรขวาถือว่าไม่ผิดกติกานะครับก็ ถ้าฝึกนักกีฬาของท่านหรือว่าอาจารย์ท่านใดหรือว่านักกีฬาท่านใดสนใจลองฝึกดูนะครับ เบื้องต้นต้องฝึกให้ข้ามทักษะให้ได้นะครับ ซ้ำทักษะคือว่าเสียเลยนะครับ กติกาอีกข้อหนึ่งที่ น่าจะลองฝึกดูคือการตีโต้ถ้าสมมุติเราตีโต้เราใช้ศีรษะข้ามไปแล้วแล้วคู่ต่อสู้รับได้การตีโต้กลับมาเราจะใช้ศีรษะกลับไปซ้ำไม่ได้นะครับต้องใช้ทักษะอื่น ทำลง
ไอ้นิดนะไอ้นิด
เอ้าโอ้ย
สวัสดีกันใหญ่เลยสวัสดีกันใหญ่เลยเนี่ยไอ้นิดนะไอ้นิด
นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกชนิดกีฬาหนึ่งนะครับที่
คนนึกว่าเขาจับตัวเป็นนาย
เกิดขึ้นใหม่ในเอเชียนบีชเกมนะครับในเอเชียนบีชเกมเพราะฉะนั้น เร็วๆนี้หรือว่าในอนาคตนะครับสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยก็น่าจะจัดกีฬา ประเภทนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชนิดนะครับคือเทคบอลชายหาดนะครับเนื่องจากว่าก็ถือว่า
ไม่แน่จังเลยว่ะ
เราจะเริ่มบรรจุในมหกร
แม่คืออะไร
รมกีฬาเอเชียนบีชเกมนะครับมหกรรมเอเชียนบีชเกม ก็ไม่แน่ว่านักกีฬาบางท่านอาจจะถนัด ด้านชายหาดมากกว่าใน indoor ก็ได้นะครับ
เตรียม คำพูดยังรัฐมนตรีมาคำพูด
หรือว่า อาจจะถนัดใน indoor แต่ไม่ถนัดในชายหาดก็ได้นะครับ ก็ลองฝากไว้นะครับนักกีฬาท่านใดหรือว่าผู้สอนท่านใดที่สนใจลองศึกษานะครับแล้วก็ลองฝึกดูนะครับเอากลับมาในเซตที่2นะครับ ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟนะครับในเซตที่1จีนเสิร์ฟก่อนครับ
ใช่ก็คือเขาจะมาเขากินข้าวอยู่มั้งรัฐมนตรีอะ แต่พี่บอกให้
พระพงษ์เดชเจริญจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้
พวก พี่ให้
จีนแก้ไขกลับมาเป็นโอกาสของ
ไม่พี่ให้ผู้กองกับคุณนายกไปตั้งแต่เที่ยงอะ
อุเทนกู้เขียวปาดลูกนี้
อันนี้แข่งกับอะไรวะไชน่า
ห่างตัวประมาณ2-9ก็
เห็นไหมไชน่า
ไม่น่าจะถึงลูกแล้วนะครับสำหรับ
ไชน่า
กีฬาเทคบอลชายหาด
มีเป็ดตัวนู้นอะไหม
ครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำไปก่อน
นั่นน่ะเห็นเป็ดตัวนั้นเห็นไหม
1-0ที่กำลังชมอยู่นี้เป็นการแข่งขันในเซตที่1เซตที่2นะครับเซตที่1เราชนะไปก่อนนะครับ
FC แอดมินว่ะ <laughs> FC แอดมินเสียงหล่อเกินว่ะ ไม่ FC โค้ดเหรอ ไม่ FC โค้ดเหรอ
เขาไม่รู้จักดอกบอกไปโลดว่า
2-0 พักวงเดชเจริญเสิร์ฟลูกนี้จีนจับได้ชงดี
บอกไปเลยว่าเงินน่ะมันได้ถึง
โอ้พยายามจะแก้ไขด้วยลูกหัวแต่ว่าไม่ข้ามเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 3-0
บอกไปเลยถ้าเขาถามเดือนนี้มันได้ถึงแค่กรกฎาแค่นั้นแหละสิงหากันยายังไม่ได้แล้วกกทไปบอกว่า เออไม่ใช่มันสุดท้ายใช่ป่ะ ไม่ใช่ถึงแค่กรกฎาไงสิงหากันสิงหาก็เบิกไปแล้วกันยาก็ สิงหาเบิกไป10 คน
ลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นเล่นลูกล้ำแดนนะครับ
สิงหาเบิกไป 10คนแต่ว่าคือกันยาเบิกไป8คนเออบอกไปเลยว่ายังเบิกไม่ได้แต่ว่ากกท
ใช้ศีรษะลูกเมื่อกี้ ภาษาของ
ให้ไปฟ้องรัฐมนตรีว่าได้หมดแล้วพี่ก็เลยบอกว่า
ผู้ตัดสินจะบอกว่า illegal attack นะครับคือการ
พี่ได้ข่าวว่าได้หมดได้หมดตอนไหน
แท็กที่ผิดกติกาก็คือล้ำแดนนะครับไม่ได้นะครับ
ยังไม่ได้เลย สิงหากันยังไม่ได้เลย
โอ้เสิร์ฟดีพักพงษ์เดชเจริญแก้ไขด้วยเท้าซ้ายกลับไปจีนพยายามจะแก้ไขเท้าขวาแต่ว่าไม่ข้ามเป็นแต้มของทีมชาติ
พอวันสุดท้าย คนได้หมดเลยกรกฎาอ่ะกรกฎาอะไรก็เดือนนี้มันตุลาแล้ว
เอามาหมดเลยให้ถึงธันวาไปเลย
ไทยขึ้นนำเป็น 4-1
เอออยู่ลาวแค่นั้นไหมเนี่ย เออ เห็นไหม
เป็นเกมเสิร์ฟของ ทีมชาติจีนโอ้เสิร์ฟดีอาร์ตเปิดซ้ายชงเข่า เปิดขวาโอ้โหลูกนี้
เมื่อไหร่แล้วเนี่ยกระดาษ กรรมการอยู่ด้านไหนเนี่ย ไม่ใช่ไอ้ป้ายอ่ะ
ลูกนี้เป็นลูกเอ็ดบอลนะครับ ถูกปลายโต๊ะนะครับ ก็ผู้ตัดสินน่าจะ
อ๋อ
ถือว่าเป็นผู้ตัดสินชาวจีนนะครับก็
จีนเล่นกัน
เป็นการทดสอบผู้ตัดสินชาวจีนด้วยนะครับ
นักแข่งขันต้องคนจีน
ก็ถือว่าเรื่องกติกาอาจจะยังไม่แม่นเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นนักกีฬาก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับสำหรับผู้ตัดสิน ชาวจีนซึ่งในครั้งนี้เป็นผู้ตัดสิน
อย่าทำเสียงหล่อเกิน อย่าทำเสียงหล่อเกิน
ของจีน
อย่าทำเสียงหล่อเกิน <laughs> ห้ามทำเสียงหล่อ
เดี๋ยวอุ้มเมืองเดี๋ยวอุ้มเมือง โอ้5-1แล้วครับตอนนี้จีน ยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟแต้มอยู่ที่1-5เปิดซ้ายโอ้โหชงขวาโอ้โห
<laughs> มันยากกว่าเนาะ ถ้าไม่ใส่จะตีนร้อนนะ ถ้าไม่ใส่จะขึ้นไหม โอเคโอเคถ้าเขามากันก็คือถ้าผู้กองมา ทนายลูกตามาก็กดมาหน่อยนะ
ลูกนี้เป็นเสิร์ฟเอ็ดบอลครับถ้าเสิร์ฟเอ็ดบอลในลูกที่1จะได้เสิร์ฟใหม่ใน ลูกที่1นะครับ ลูกนี้เสิร์ฟดีเปิดขวาชงเข่าขวาพักพงษ์เดชเจริญลูกนี้ปาดด้วยซ้ายเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำต่อเป็น 6-2
หมด หมดตรงไหน ก็สิงหาเบิกไปแค่10 คนอยู่แล้ว กันยาเหลือแค่8 คนไง ใช่ไหม8 คน
ครบ4คะแนน กลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟแต้มนำอยู่ที่
ต้องยอดมันต้องเหลือแค่8 8
6-2 เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะที่กำลังชมอยู่นี้ จีนแก้ไขด้วยหัวกลับมาถ้าเรือลูกนี้ปาดโอ้โหลูก ฉลับแล้วค่อนข้างที่จะแรงนะครับเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำต่อเป็น7-2สำหรับพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการจัดการแข่งขันนะสำหรับพรุ่งนี้ก็จะมีการ น่าจะรอบชิงชนะเลิศ ก็จะชิงพรุ่งนี้นะครับ เดี่ยวชายและคู่ชายโอ้โหลูกนี้
12 12เอง
เสิร์ฟเป็นเอ็ดบอลแต่ว่าไปสัมผัสตัวผู้เล่นนะครับถือว่าเสิร์ฟดีนะครับ
คิวกัน
เพราะฉะนั้น กติกาเทคบอลจะบอกไว้ว่าถ้า เป็นลูกเอ็ดบอลแล้วไปถูกตัวของคู่ต่อสู้นะถือว่า เป็นลูกที่ดีนะครับถ้าลูกเอ็ดบอลแล้ว ให้ลูกตกพื้น ก็ถือว่าต้องเล่นใหม่ในแต้มนั้นนะครับในลูกนั้นนะครับ9-2โอ้เซตที่2โอ้ถูกเน็ต ถูกเน็ตแล้วลงโต๊ะ
อหย่างว่าคือมีสู้ๆ
<laughs> ลูกเสิร์ฟถ้าถูกเน็ตแล้วลงโต๊ะถือว่าเสิร์ฟเสียนะครับกติกาเทคบอลว่าไว้แบบนั้นนะครับ
ทำไมดูจะ
ลูกนี้เอ็ดบอลลูกที่2ต้องเสิร์
2 3
ฟใหม่ในครั้งที่2นะครับ
5 6อันนี้อันนั้น12 เมตรใช่ไหม
เปิด
เนาะ12 2เนาะ
โอ้โหลูกนี้ถ้าทำแรงๆแล้วลงโต๊ะนี่ มีโอกาสได้แต้มสูงครับทั้งสองทีมนะอย่างลูกเมื่อกี้ทีมชาติจีนก็ถือว่าชงเองแล้วก็เตะเองลูกค่อนข้างที่จะกระเด้งไปไกลนะครับการเคลื่อนที่ครับลูกก็ช้าไปจังหวะหนึ่งนะครับเป็นแต้มทีม จีนตามมาอยู่ที่3-9ลูกนี้เสิร์ฟด้วยหัว
ก็สงสัยว่าเรากลางร่มทำไมวะ
ลูกนี้พยายามจะปาดนะแต่ว่า ทรายน่าจะดูดรองเท้านะครับมันก็เลย บินไม่ขึ้นนะ เป็นแต้มของจีนตามอยู่ที่ 4-9
ตายลงในรองเท้าหมดแล้วมั้ง มันไม่ร้อนเหรอ
ต้องออกแบบรองเท้าในทรายอยู่ เบเกอร์
โอ้โหจีนเลือกเสิร์ฟลูกที่ 1ใช้หัว
อันนี้เล่นก่อนเรา
ลูกที่2ก็จริงๆสามารถแก้ไขด้วยหัวได้นะครับแต่กรณีถ้าลูกแรกเราใช้เท้าไปแล้ว ลูกเสิร์ฟเสียเราจะใช้เท้าเสิร์ฟในลูกที่2ไม่ได้นะครับแต่ถ้าลูกแรกเราเสิร์ฟด้วยหัวแล้วลูกเสียเราสามารถเสิร์ฟด้วยลูกหัวในครั้งที่2ได้นะครับสำหรับกติกาเทคบอล
แต่ไม่รู้ก่อนหน้านั้น
เปิดสายชงขวาลูกนี้ปาดมา โอ้โหลูก ลงบนโต๊ะค่อนข้างที่จะพุ่งดีนะครับ ก็ การทำลูกหรือว่าการชงลูก การเสิร์ฟเนี่ยน่าจะเป็นผลดีนะครับจากการที่การใส่รองเท้านะครับแต่ว่าการเคลื่อนที่ ถ้าถอดรองเท้าน่าจะเคลื่อนที่ได้ดีกว่านะครับ
จะทำสี แล้วว่าจะซ้อมเลย
โอ้โหลูกนี้ยืนเตะนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยชนะไปในเซตที่2 12-4 สรุป ผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะทีมชาติจีนไป2-0 เซตนะครับ ก็อีกสักครู่
เดี่ยวก็เจอคู่ก็เจอ
อีกประมาณ15 นาทีนะครับคู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ก็ไม่เจอเด็กเราพอดี
สำหรับแมตช์นี้ต้องขอบคุณและสวัสดี FC ทุกท่านครับที่ติดตามชมแล้วอีกสักครู่เราก็จะมาไลฟ์ให้กับแฟนๆได้ชมต่ออีกครั้งหนึ่งแมตช์นี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
หัวแดงเลยอ่ะ